ค่ำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรือสำราญส่วนตัวลำหนึ่งออกจากท่าเรือไมอามีรัฐฟลอริดาพร้อมกลุ่มครอบครัว และเพื่อนฝูงเล็กๆ ที่มาร่วมฉลองงานแต่งงานงานนี้ไม่เพียงเพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคู่บ่าวสาว แต่ยังเป็นความพยายามเชื่อมโยงความแตกต่างทางวัฒนธรรม และส่วนตัวในความสัมพันธ์ของทั้งคู่เจ้าสาวอีลาเป็นผู้หญิงข้าม เพศที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งเผชิญความท้าทายมากมาย ในการเดินทางสู่การยอมรับจากทั้งสังคม และคนใกล้ชิดเจ้าบ่าวแดเนียลมาจากครอบครัวมั่งคั่งที่มีค่านิยมดั้งเดิมและการ ตัดสินใจแต่งงานกับอีลาทำให้เกิดปฏิกิริยาหลากหลายจากญาติ และคนรู้จักทั้งคู่เลือกเรือสำราญเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานเพื่อสร้างบรรยากาศใกล้ชิดห่างจากสายตาภายนอกท่ามกลางผืนน้ำอันเงียบสงบของมหาสมุทรแอตแลนติกและบรรยากาศรื่นเริงของงานฉลองค่ำคืนนี้ ดูเหมือนพร้อมสำหรับความสุขและความเป็นหนึ่งเดียวอย่างไรก็ตามภายใต้รอยยิ้ม และคำปราศัยอย่างเป็นทางการความตึงเครียดซ่อนอยู่ในหมู่แขกบางคนสะท้อนถึงความสงสัย และความขัดแย้งที่ซ่อนเร้นความรู้สึกเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ ไม่มีใครคาดคิด อีลาเติบโตในครอบครัวมุสลิมอนุรักษ์นิยมในชุมชนเล็กๆ นอกเมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส ตั้งแต่เด็กเธอต้องต่อสู้กับตัวตน และความคาดหวังที่กดดันเธอ เมื่อถึงวัยกลาง ยี่สิบ เธอตัดสินใจใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยในฐานะผู้หญิงข้ามเพศ ซึ่งทำให้เกิดความห่างเหินจากญาติญาติแม้เผชิญความยากลำบากอีลาสร้างชีวิตที่เป็นอิสระทำงานด้านการออกแบบแฟชั่น และรายล้อมด้วยกลุ่มเพื่อนที่สนับสนุนความยืดหยุ่น และความมั่นใจกลายเป็นลักษณะเด่นที่คนใกล้ชิดชื่นชมส่วนแดเนียลเป็นลูกชายคนโตของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากนิวยอร์กครอบครัวของเขาสร้างคะ ความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจโรงแรมหรูแดเนียลเติบโตท่ามกลางความมั่งคั่ง แต่ก็แบกรับความคาดหวังจากพ่อให้รักษาภาพลักษณ์และอิทธิพลของครอบครัวต่างจากพ่อแม่แดเนียลมีมุมมองที่เสรีนิยม และให้คุณค่ากับความเป็นตัวตนเมื่อเขาได้พบอีลาในงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจในไมอามี่เขาประทับใจในความเปิดเผย และความเข้มแข็งของเธอเมื่อเวลา ผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาเป็นความรักที่จริงจัง การตัดสินใจแต่งงานของทั้งคู่ได้รับปฏิกิริยาที่หลากหลายเพื่อนสนิทของอีลาสนับสนุนอย่างเต็มที่มองว่าการแต่งงานนี้เป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับ และความก้าวหน้าแต่ครอบครัวของแดเนียลแตกแยกแม่ของเขาแสดงการสนับสนุนอย่างระมัดระวัง ส่วนพ่อและน้องชายคัดค้านอย่างรุนแรงกลัวการวิจารณ์ และการนินทาในแวดวงสังคมความตึงเครียดรอบการแต่งงานเป็นกระแสที่ตามมากับการเตรียมงานแม้ มีอุปสรรคทั้งคู่ตัดสินใจเดินหน้าต่อพวกเขาต้องการให้งานแต่งงานสะท้อนค่านิยมของตนมากกว่าความคาดหวังของผู้อื่น เพื่อหลีกเลี่ยงความสนใจจากสื่อและ ลดการมีส่วนร่วมของผู้ที่อาจก่อความขัดแย้งแดเนียลจัดงานแต่งงานบนเรือสำราญที่เช่าเหมาลำเชิญแขกเพียง สี่สิบ คน ซึ่งประกอบด้วยครอบครัวใกล้ชิดเพื่อนที่เลือกสรรและหุ้นส่วนธุรกิจบางคนเรือจะแล่นเป็นเวลา สาม วันตามแนวชายฝั่งแอตแลนติกมอบทั้งพิธี และการเฉลิมฉลองที่ห่างจากสายตาสาธารณะ เช้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แขกเริ่มขึ้นเรือ ที่ไมอามี่บรรยากาศสุภาพแต่เห็นได้ชัดว่ามีความแตกแยกบางคนแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวอย่างอบอุ่นขณะที่บางคนรักษาระยะห่างอย่างเป็นทางการอีลาสังเกตเห็นสีหน้าที่ระมัดระวังของญาติบางคนของแดเนียลแต่เลือกที่จะไม่ให้มันกระทบอารมณ์ของเธอเธอใช้เวลาช่วงเช้ากับเพื่อนสนิทเพื่อเตรียมตัวสำหรับพิธีส่วนแดเนียลเคลื่อนไหวระหว่างสมาชิกครอบครัวพยายามสร้างความมั่นใจให้พวกเขาบ่ายแก่แก่พิธีแต่งงานจัดขึ้นบนดาดฟ้าเปิดของเรือมหาสมุทรเป็นฉากหลังที่เงียบสงบขณะที่ทั้งคู่แลกคำสอ ฮาบานอีลาสวมชุดสีขาวเรียบง่ายที่ผสมผสานองค์ประกอบดั้งเดิมกับการออกแบบสมัยใหม่สะท้อนทั้งมรดกทางวัฒนธรรมและตัวตนของเธอแดเนียลสวมชุดสูทสีดำคลาสสิกเรียบง่ายแต่สง่างามชั่วขณะหนึ่งขณะที่ทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันต่อหน้าแขกความตึงเครียดดูเหมือนจะจางหายเสียงปรบมือดังขึ้นหลังคำสาบานและการเฉลิมฉลองดำเนินต่อไปในงานเลี้ยงตอนเย็น งานเลี้ยงมีส่วนผสมของประเพณีหลากหลายเมนูอาหารฮาลาลจัดเตรียมเพื่อเคารพพื้นเพของอีลาส่วนดนตรีและความบันเทิงปรับให้เหมาะกับครอบครัวของแดเนียลมากกว่าบางแขกพยายามผสมผสานแต่ไม่นานกลุ่มเล็กๆก็ก่อตัวขึ้นและบทสนทนายังคงมีความรู้สึกไม่สบายใจเพื่อนของอีลาให้เกียรติด้วยการกล่าวคำอวยพรที่ร่าเริง ส่วนพ่อของแดเนียลยังคงสงวนท่าทีพูดน้อยตลอดทั้งคืนเมื่อค่ำคืนดำเนินต่อไปคู่บ่าวสาวพยายามจดจ่อกับความสุขของตนเองพวกเขาเดินไปมาระหว่างโต๊ะขอบคุณแขกและยิ้มให้กล้องถ่ายรูปอีลาซึ่งตระหนักถึงบรรยากาศที่ตึงเครียด ยศกระซิบกับแดเนียลว่าเธอหวังว่าช่วงที่เหลือของการล่องเรือจะทำให้ทุกคนผ่อนคลายและรู้สึกสบายขึ้นแดเนียลเห็นด้วยแม้ว่าสายตาของเขาจะมองไปที่พ่อของเขาที่ดูไม่สงบและหมกมุ่นเมื่อพระอาทิตย์ตกดินเรืออยู่ห่างจากชายฝั่งไมอามี่ล้อมรอบด้วยผืนน้ำแอตแลนติกอันกว้างใหญ่การเฉลิมฉลองดำเนินต่อไปใต้แสงไฟประดับและดนตรีแต่ใต้ผิวน้ำความแตกแยกในหมู่แขกยังไม่ได้รับการแก้ไขสิ่งที่วางแผนไว้ให้เป็นการรวมตัวที่รื่นเริงและใกล้ชิดยังคงแบกรับน้ำหนักของความสงสัยที่ซ่อนอยู่และความขัดแย้งที่ไม่ได้พูดออกมาซึ่งเป็นการปูทาง สำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สัญญาณแรกของความขัดแย้งปรากฏขึ้นในช่วงงานเลี้ยงตอนเย็นหลังจากอาหารค่ำถูกเสิร์ฟแขกนั่งเป็นกลุ่มเล็กๆที่โต๊ะกลมทั่วดาดฟ้าสำราญอากาศเต็มไปด้วยดนตรีเบาๆและเสียงสนทนาแต่บรรยากาศไม่สม่ำเสมอเพื่อนของอีลาร่าเริงเสนอความเห็นขบขันและถ่ายรูปกับเธอขณะที่ญาติบางคนของแดเนียลยังคงสงวนท่าทีน้องชายของแดเนียลไมเคิลดูห่างเหินเป็นพิเศษเขาพูดน้อยมากในระหว่างพิธีและเก็บตัวระหว่างมื้ออาหารอีลาสังเกตเห็นสีหน้าเย็นชาของเขาและกระซิบถามแดเนียลแดเนียลตอบเบาๆว่าไมเคิลมีปัญหากับการยอมรับก่อ หาระแต่งงานแต่เขายืนยันว่ามันต้องใช้เวลาและขอให้อีลาไม่ต้องกังวลอีลาพยักหน้าแต่รู้สึกไม่สบายใจความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเมื่อพ่อของแดเนียลกล่าวปราศัยสั้นๆเขายืนขึ้นยกแก้วและกล่าวคำสุภาพแต่ดูเหมือนจำกัดแทนที่จะแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นคำพูดของเขามุ่งเน้นไปที่การเคารพการเลือกแม้ว่าจะเข้าใจยากการปราศัยได้รับการปรบมืออย่างสุภาพแต่ความขาดความกระตือรือร้นเห็นได้ชัดอีลายิ้มและขอบคุณเขาแม้ว่าภายในใจเธอจะรู้สึกถึงการไม่ยอมรับหลังการปราศัยแขกเริ่มเคลื่อนไหวบนดาดฟ้าบางคนเริ่มเต้นขณะที่บางคนรวมตัวเป็นกลุ่มเล็กๆอีลาพยายามเข้าร่วมการสนทนากับญาติของแดเนียลแต่ได้รับคำตอบสั้นๆและเป็นทางการ บางคนหลบเลี่ยงการสบตาโดยสิ้นเชิงเธอบอกเพื่อนคนหนึ่งในภายหลังว่าเธอรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในงานแต่งงานของตัวเอง สถานการณ์ทวีความรุนแรงเมื่อไมเคิลเผชิญหน้ากับแดเนียลเป็นการส่วนตัวใกล้บริเวณบาร์ของเรือพยานรายงานว่าได้ยินเสียงดังขึ้นไมเคิลกล่าวหาแดเนียลว่านำความอับอายมาสู่ครอบครัวและตั้งคำถามว่าพ่อของเขาจะเผชิญหน้ากับหุ้นส่วนธุรกิจและแวดวงสังคมได้อย่างไรหลังจากการแต่งงานนี้เป็นที่รู้จักแดเนียลตอบอย่างหนักแน่นว่าการแต่งงานเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของเขาไม่ใช่เรื่องของชื่อเสียงครอบครัวการโต้เถียงจบลงอย่างกระทันหันเมื่อแดเนียลเดินหนีด้วยความหงุดหงิดอีลาซึ่งไม่รู้รายละเอียดสังเกตเห็นสีหน้าตึงเครียดของแดเนียล และเมื่อเขากลับมาหาเธอเขายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแต่โทนเสียงสั้นๆของเขาบ่งบอกเป็นอย่างอื่นอีลาเลือกที่จะไม่กดดันเขาหวังว่าสถานการณ์จะสงบลงเอง เมื่อค่ำคืนกลายเป็นกลางดึกแอลกอฮอล์เริ่มมีบทบาทบางแขกดื่มหนักรวมถึงไมเคิลพฤติกรรมของเขาคลายความยับยั้งชั่งใจลงและเขาเริ่มพูดอย่างก้าวร้าวกับญาติคนอื่นเกี่ยวกับการแต่งงานเพื่อนของอีลาซึ่งกังวลเกี่ยวกับบรรยากาศแนะนำให้เธออยู่ใกล้แดเนียลเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อยแขกรวมตัวใกล้ดาดฟ้ากลางเพื่อตัดเค้กอีลาและแดเนียลยืนเคียงข้างกันยิ้มให้กล้องถ่ายรูปแต่ในฝูงชนไมเคิลดูโกรธอย่างเห็นได้ชัดเขาถือแก้วเครื่องดื่มอยู่ในมือและใบหน้าแส ดงถึงความหงุดหงิดตามคำให้การของพยานในภายหลังเขาพูดจาคำพูดใต้ลมหายใจแม้ไม่ดังพอให้คนส่วนใหญ่ได้ยินเมื่อการตัดเค้กสิ้นสุดลงและดนตรีเริ่มใหม่ไมเคิลออกจากดาดฟ้าและลงไปภายในเรือไม่กี่นาทีต่อมาเขากลับมาโดยไม่มีแก้วเครื่องดื่มการเคลื่อนไหวของเขาดูตึงเครียดและเขาเลี่ยงการสบตากับคนส่วนใหญ่อีลาซึ่งยุ่งอยู่กับการพูดคุยกับเพื่อนไม่ได้สังเกตเขาใกล้ชิดแต่แดเนียลสังเกตเห็นแดเนียลบอกญาติพี่น้องคนหนึ่งให้จับตาดูไมเคิลรู้สึกถึงความกระวนกระวายของเขา เมื่องานเลี้ยงดำเนินต่อไปไมเคิลเคลื่อนตัวเข้าใกล้ที่ที่คู่บ่าวสาวยืนญาติของเขาพยายามเข้าใกล้แต่เขาปัดทิ้งในขณะนั้นแขกหลายคนรู้สึกไม่สบายใจแม้ว่าจะไม่มีใครคาดถึงผลลัพธ์ที่รุนแรงสาเหตุที่แน่ชัดที่นำไปสู่การกระทำรุนแรงยังไม่ชัดเจนบางแขกอ้างว่าไมเคิลโกรธจัดหลังจากได้ยินเพื่อนของอีลาแซวเกี่ยวกับความรักที่เอาชนะอคติบางคนเชื่อว่าแอลกอฮอล์และความกดดันจากความไม่เห็นด้วยของพ่อทำให้เขาเสียสติไม่ว่าสาเหตุคืออะไรความโกรธของไมเคิลถึงจุดแตกหักหลังจากตีหนึ่งไม่นานขณะที่ฝูงชนเริ่มบางลงและแขกบางคนเตรียมตัวพักในห้องพักไมเคิลเดินตรงไปหาคู่บ่าวสาวในตอนแรกน้ำเสียงของเขาสงบแต่คำพูดแฝงไปด้วยความเป็นปรปักษ์เขาตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของแดเนียลและพูดจาเสียดสีอีลาเกี่ยวกับตัวตนของเธอแดเนียลพยายามแทรกแซงบอกน้องชายให้หยุดแต่การเผชิญหน้ากลับรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วฉากนี้ดึงดูดความสนใจของแขกที่อยู่ใกล้และเสียงเริ่มดังขึ้นอีลาพยายามตอบอย่างสงบกล่าวว่าเธอและแดเนียลเลือกทางเดินของตนด้วยความซื่อสัตย์อย่างไรก็ตามคำตอบนี้ดูเหมือนจะยิ่งผลักไมเคิลให้โกรธมากขึ้น ภายในไม่กี่วินาที สถานการณ์เปลี่ยนจากความขัดแย้งที่ร้อนแรงไปสู่การกระทำที่รุนแรง และน่าตกใจสิ่งที่เริ่มต้นจากการเฉลิมฉลองถูกขัดจังหวะลูกเรือรีบเข้ามาแทรกแซงแขกกรีดร้องด้วยความสับสน และดาดฟ้าที่เคยรื่นเริงกลายเป็นฉากแห่งความโกลาหลเหตุการณ์ที่ตามมาทำให้ค่ำคืนนี้จบลงอย่างกระทันหัน และเปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ผลกระทบในทันทีของการเผชิญหน้าทำให้ทุกคนบนเรือช็อกหลังจากที่ไมเคิลระเบิดความโกรธจนกลายเป็นความรุนแรงความตื่นตระหนกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วแขกตะโกนขอความช่วยเหลือขณะที่บางคนพยายามถอยห่างจากจุดเกิดเหตุดนตรีหยุดลงกระทันหัน และลูกเรือรีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์การเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยความสุขเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ถูกแทนที่ด้วยความกลัวและความสับสนแดเนียลเป็นคนแรกที่ตอบสนองดึงอีลากลับขณะที่แขกหลายคนก้าวเข้ามาควบคุมไมเคิลอีลาตกใจพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นฉากนั้นโกลาหลแก้วแตกกระจายบก นอพื้นเก้าอี้ล้มและแขกเบียดกันที่ราวเพื่อหลีกเลี่ยงจุดศูนย์กลางของความขัดแย้ง กัปตันของเรือถูกเรียกมาที่ดาดฟ้าขณะที่พนักงานพยายามแยกไมเคิลออกจากแขกที่เหลือไมเคิลต่อต้านตะโกนว่าแดเนียลและไททัสครอบครัวและการแต่งงานนี้ยอมรับไม่ได้คำพูดของเขาดังก้องไปทั่วดาดฟ้าและแม้ว่าหลายคนไม่เห็นด้วยกับเขาแต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าความโกรธของเขาถึงระดับ อันตรายอีลายืนใกล้แดเนียลสั่นเทิมขณะจับแขนเขาเธอพยายามรักษาความสงบแต่ใบหน้าของเธอแสดงถึงความกลัวลูกเรือสามารถพาไมเคิลออกจากดาดฟ้าได้ชั่วคราวนำเขาไปที่ห้องส่วนตัวห้องหนึ่งกัปตันยืนยันกับแดเนียลและอีลาว่าเขาจะถูกดูแลตลอดทั้งคืนแขกถูกขอให้กลับไปยังห้องพักเพื่อสงบสติอารมณ์อย่างไรก็ตามบรรยากาศบนเรือยังคงตึงเครียดการสนทนาด้วยเสียงเบาๆเติมเต็มโถงทางเดินขณะที่ผู้คนประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้น ในห้องสวีทของทั้งคู่อีลาและแดเนียลนั่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดอีลาก็พูดขึ้นถามแดเนียลว่าทำไมน้องชายของเขาถึงมีปฏิกิริยารุนแรงเช่นนั้นแดเนียลอธิบายว่าไมเคิลอยู่ภายใต้ความกดดันจากพ่อซึ่งไม่เคยสนับสนุนการแต่งงานอย่างเปิดเผยเขายอมรับว่าเขาหวังว่าไมเคิลจะยอมรับสถานการณ์ในที่สุดแต่เขาประเมินความขุ่นเคืองของน้องชายต่ำไปอีลาฟังเงียบๆมือของเธอพับอยู่ในตักเธอรู้สึกเจ็บปวดไม่เพียงเพราะการกระทำของไมเคิลแต่ยังตระหนักว่าสมาชิกบางคนในครอบครัวของแดเนียลอาจไม่มีวันยอมรับเธอ ในห้องของเขาไมเคิลยังคงโต้เถียงกับลูกเรือที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเขาเขาขอให้ปล่อยตัวบอกว่าเขาต้องคุยกับพ่อความหงุดหงิดของเขาเพิ่มขึ้นเมื่อรู้ว่าเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เคลื่อนไหวอย่างอิสระบนเรือในคืนนั้นแม้ว่าเขาจะเงียบลงในที่สุดแต่ความเงียบของเขาไม่ได้บ่งบอกถึงความสงบมันสะท้อนถึงความโกรธที่ลึกซึ้งซึ่งเขายังเก็บไว้ภายใน เช้าวันรุ่งขึ้นเหตุการณ์นี้กลายเป็นหัวข้อสนทนาเพียงเรื่องเดียวในหมู่แขกบางคนโทษว่าเป็นผลจากแอลกอฮอล์ขณะที่บางคนเชื่อว่ามันสะท้อนถึงความตึงเครียดในครอบครัวที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเพื่อนของอีลาให้การสนับสนุนแนะนำให้เธอจดจ่อกับการแต่งงานใหม่ของเธอมากกว่าความรู้สึกด้านลบรอบตัวแดเนียลอย่างไรก็ตามไม่สามารถมองข้ามปัญหาได้เขารู้ว่าความโกรธของน้องชายไม่ได้เกิดจากแค่การดื่มมันยังรากจากอคติที่มีมาช้านานและความกดดันจากครอบครัว มีการพยายามรักษาบรรยากาศของการล่องเรือพนักงานของเรือจัดงานบรันบนดาดฟ้า พร้อมดนตรีเบาๆเป็นพื้นหลังอีลาแต่งตัวอย่างระมัดระวังหวังว่าจะแสดงถึงความสงบและความเข้มแข็งแดเนียลอยู่ใกล้เธอแม้ว่าใจของเขาจะยังหมกมุ่นอยู่กับการเผชิญหน้าแขกเข้าร่วมแต่บรรยากาศรู้สึกถึงความยับยั้งชั่งใจการสนทนาสุภาพแต่เสียงหัวเราะหายากทุกคนหลีกเลี่ยงการพูดถึงคืนก่อนโดยตรงแม้ว่ามันจะยังคงอยู่ในอากาศยังไม่ได้พูดออกมา ความตึงเครียดกลับมาปรากฏเมื่อไมเคิลปรากฏตัวอีกครั้งลูกเรือตัดสินใจอนุญาตให้เขาออกจากห้องพักโดยมีเงื่อนไขว่าต้องถูกดูแลเขานั่งร่วมโต๊ะกับครอบครัวแต่การปรากฏตัวของเขาทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจอีลาสังเกตเห็นสายตากังวลของแขกบางคนไม่แน่ใจว่าจะเกิดความขัดแย้งอีกหรือไม่ตลอดทั้งวันไมเคิลรักษาระยะห่างจากคู่บ่าวสาวแต่สายตาของเขามักตามติดพวกเขาอีลากระซิบกับแดเนียลว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าความโกรธของน้องชายยังไม่หายไปแดเนียลปลอบเธอแม้ว่าเขาจะรู้สึกไม่สบายใจเช่นกันเขาแนะนำให้พวกเขาอยู่ท่ามก ลางเพื่อนเมื่อเป็นไปได้ ในตอนเย็นเรือจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำที่เงียบสงบเพื่อคลายความตึงเครียดอีลาพยายามพูดคุยกับญาติของแดเนียลอีกครั้งกล่าวคำขอบคุณอย่างสุภาพบางคนตอบด้วยความเมตตาอย่างระมัดระวังขณะที่บางคนยังคงสงวนท่าทีโดยเฉพาะพ่อของแดเนียลที่พูดน้อยมาก ทิ้งสิ่งที่ไม่ได้พูดไว้มากมายไมเคิลอย่างไรก็ตามยังคงแสดงสัญญาณของความกระวนกระวายเขาดื่มหนักในระหว่างอาหารค่ำคำพูดของเขาเริ่มไม่ชัดเจนเมื่อคืนดำเนินต่อไปแขกบางคนเริ่มกังวลและแจ้งลูกเรืออย่างเงียบๆซึ่งพิจารณาจะพาเขาออกจากงานเลี้ยงอีกครั้งแต่ก่อนที่การกระทำใดๆจะ พักเกิดขึ้นไมเคิลลุกขึ้นกระทันหันและกล่าวคำต่อว่าอีลาต่อหน้าทุกคนเขาตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของเธอในครอบครัวซ้ำข้อโต้แย้งจากคืนก่อนน้ำเสียงของเขาคมกริบเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและห้องเงียบลงอีลายังคงนั่งพยายามรักษาความสงบขณะที่แดเนียลยืนข้างเธอบอกน้องชายอย่างหนักแน่นให้หยุด สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อไมเคิลเพิกเฉยต่อคำเตือนเดินเข้าใกล้คู่บ่าวสาวแขกเริ่มลุกจากที่นั่งไม่แน่ใจว่าจะเข้าแทรกแซงหรือไม่ลูกเรือเคลื่อนเข้ามาแต่ขณะนั้นได้สร้างความปั่นป่วนอีกครั้งพ่อของแดเนียลพูดขึ้นในที่สุดบอกไมเคิลให้นั่งลงแต่เสียงของเขาขาดความหนักแน่นการขาดการแทรกแซงที่ชัดเจนยิ่งเพิ่มความรู้สึกไม่มั่นคงบนเรือค่ำคืนนี้จบลงด้วยการที่ไมเคิลถูกพาตัวไปอีกครั้งแต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วความสงบที่เปราะบางบนเรือแตกสลายและทุกคนรู้สึกว่าสถานการณ์กำลังถึงจุดอันตรายอิน หากลับไปที่ห้องสวีทของเธอพร้อมน้ำตาได้รับการปลอบโยนจาก เพื่อนๆขณะที่แดเนียลอยู่กับกัปตันเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัยสิ่งที่ควรจะเป็นการเดินทางแต่งงานที่รื่นเริงกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขความเป็นปรปักษ์ที่เห็นได้ชัดและการขาดการควบคุมการกระทำของไมเคิลสร้างความรู้สึกว่าสิ่งที่แย่กว่านี้อาจเกิดขึ้นความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นปกคลุมเรือราวกับพายุที่รอการระเบิดซึ่งเป็นการปูทางไปสู่จุดไคลแม็กซ์อันน่าสลดที่ไม่มีใครสามารถป้องกันได้ คืนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เป็นจุดเปลี่ยนของการเดินทางแต่งงานทั้งหมด หลังจากสองวันของความตึงเครียดบรรยากาศบนเรือกลายเป็นเปราะบางลูกเรือ เพิ่มความระมัดระวัง และแขกระวังการปฏิสัมพันธ์ของตนแม้จะมีความไม่สบายใจคู่บ่าวสาวพยายามรักษาความรู้สึกปกติอีลาต้องการเชื่อว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้ผ่านไปแล้วขณะที่แดเนียลหวังว่าน้องชายของเขาจะยอมรับสถานการณ์ในที่สุดน่าเสียดายที่ความคาดหวังของทั้งคู่ไม่เป็นจริง ค่ำคืนเริ่มต้นด้วยงานเลี้ยงอาหารค่ำอย่างเป็นทางการในห้องอาหารหลักโต๊ะถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สดและแสงไฟนวลจัดไว้เพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นในตอนแรกทุกอย่างดูสงบกว่าคืนก่อนแขกพูดคุยอย่างสุภาพและดนตรีเงียบอีลาสวมชุดสีน้ำเงินเรียบง่ายขณะที่แดเนียลสวมสูทสีเทาอ่อนพวกเขาทักทายแขกด้วยรอยยิ้มที่มั่นคงตั้งใจที่จะรักษาความรู้สึกของการเฉลิมฉลองงานนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นชั่วขณะอีลาและแดเนียลเดินไปมาระหว่างโต๊ะพูดคุยกับเพื่อนและขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ญาติบางคนของแดเนียลดูผ่อนคลายมากขึ้นอาจพยายามคลายความตึงเครียดจากก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของไมเคิลที่ปลายสุดของห้องอาหารทำให้บรรยากาศไม่สงบเขานั่งเงียบที่โต๊ะของเขาดื่มอย่างต่อเนื่องสีหน้าหนักหน่วงและอ่านไม่ออกพ่อของเขาและญาตินั่งใกล้เขาพยายามชวนเขาคุยแต่เขาแทบไม่ตอบสนอง เมื่ออาหารค่ำสิ้นสุดลงคู่บ่าวสาวเชิญแขกไปที่ดาดฟ้าชั้นบนเพื่อรวมตัวกันยามค่ำคืนใต้แสงดาวทะเลสงบและแสงไฟของเรือสะท้อนบนผิวน้ำดนตรีเริ่มขึ้นอีกครั้งและแขกบางคนเริ่มเต้นชั่วขณะหนึ่งบรรยากาศรู้สึกเบาขึ้นเกือบเหมือนการเฉลิมฉลองฟื้นตัวอีลาหัวเราะกับเพื่อนและแดเนียลเข้าร่วมจับมือเธอขณะที่พวกเขาโยกตัวตามดนตรีเป็นช่วงเวลาที่ความสุขกลับมาสั้นๆนี้เองที่ความโกรธของไมเคิลถึงจุดแตกหัก โดยไม่มีคำเตือนไมเคิลออกจากโต๊ะและเดินไปหาคู่บ่าวสาวแขกหลายคนสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของเขาและพยายามเข้าแทรกแซงแต่เขาขยับเร็วในมือของเขาเขาถือของมีคมที่หยิบมาจากครัวของเรือก่อนหน้านี้อีลาเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในฝูงชนเธอเห็นแขกถอยหลังและญาติของแดเนียลก้าวไปข้างหน้าตะโกนให้เขาหยุดก่อนที่เธอจะเข้าใจได้เต็มที่ไมเคิลเข้าใกล้น้ำเสียงของเขาตัดผ่านดนตรีขณะที่เขาตะโกนใส่แดเนียลกล่าวหาว่าเขาทรยศครอบครัวอีลายืนนิ่งช็อกกับการทวีความรุนแรงกระทันหันแดเนียลขยับตัวตามสัญชาตญาณวางตัว เองระหว่างน้องชายและอีลาเขายกมือพยายามทำให้ไมเคิลสงบบอกว่ายังมีโอกาสคุยกันแต่ไมเคิลไม่สนใจความโกรธของเขารุนแรงเกินไป ในความโกลาหลที่ตามมาไมเคิลผลักไปข้างหน้าและการต่อสู้เริ่มขึ้นแขกกรีดร้องและลูกเรือรีบเข้าแทรกแซงแต่ทุกอย่างเร็วและรุนแรงเกินไปอีลาร้องออกมาเมื่อถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งในการต่อสู้การโจมตีของไมเคิลหันไปที่เธอภายในไม่กี่วินาทีดาดฟ้าที่เคยเต็มไปด้วยดนตรีและการเฉลิมฉลองกลายเป็นฉากแห่งโศกนาฏกรรมอีลาล้มลงและแดเนียลจับเธอไว้ในอ้อมแขนตะโกนขอความช่วยเหลือความตื่นตระหนกปะทุขึ้นบางแขกพยายามควบคุมไมเคิลขณะที่บางคนถอยหลังด้วยความกลัว กัปตันซึ่งได้รับแจ้งจากเสียงกรีดร้องมาถึงพร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพวกเขาสามารถควบคุมไมเคิลได้บังคับให้เขาทิ้งอาวุธและจับตัวเขาไว้การต่อต้านของเขาเข้มข้นแต่ในที่สุดเขาก็ถูกควบคุมขณะเดียวกันอีลานอนนิ่งล้อมรอบด้วยเพื่อนและแดเนียลซึ่งร้องขอให้เธอตื่นลูกเรือพยายามให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินแต่บาดแผลรุนแรงดนตรีหยุดลงการเฉลิมฉลองหายไปดาดฟ้าที่เคยเต็มไปด้วยความสุขตอนนี้เงียบลงยกเว้นเสียงร้องโศกเศร้า และคำสั่งที่ตะโกนโดยลูกเรือแขกยืนตะลึงบางคนปิดหน้าบางคนจ้องมองฉากนั้นอย่างว่างเปล่า ความจริงของสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นปกคลุมทุกคนราวกับน้ำหนักอันหนักหน่วง แดเนียลจับอีลาไว้ปฏิเสธที่จะปล่อยขณะที่ลูกเรือพยายามช่วยชุดของเขาเปื้อนเขาเรียกชื่อเธอแม่ของเขาที่ยืนอยู่ใกล้ๆร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ขณะที่พ่อของเขานั่งเงียบก้มหน้าไมเคิลซึ่งถูกควบคุมโดยลูกเรือสองคนยังคงตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวแม้ว่าคำพูดของเขาจะจมอยู่ในความโกลาหลและความสิ้นหวังกัปตันสั่งให้มีการแทรกแซงทางการแพทย์ทันทีและสั่งให้เรือกลับไปที่ไมอามีด้วยความเร็วเต็มที่แขกถูกพาไปยังห้องพักแม้ว่าหลายคนจะต่อต้านไม่เต็มใจที่จะออกจากที่เกิดเหตุเพื่อนของอีลายังคงอยู่ใกล้ๆเสนอความปลอบใจเท ห้าที่ทำได้แม้ว่าใบหน้าของพวกเขาจะแสดงถึงความช็อกอย่างลึกซึ้ง หลายชั่วโมงต่อมาเมื่อเรือถึงท่าเรือเจ้าหน้าที่รออยู่แล้วทีมแพทย์ขึ้นเรือก่อนแต่ผลลัพธ์ได้ถูกกำหนดไว้แล้วการจากไปของอีลาได้รับการยืนยันและข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทั่วเรือแขกร้องไห้อย่างเปิดเผยและแดเนียลนั่งเงียบไม่สามารถพูดได้ไมเคิลถูกตำรวจควบคุมตัวพาออกจากเรือพร้อมกุญแจมือเสียงตะโกนปฏิเสธของเขาดังก้องไปทั่วดาดฟ้าขณะที่เขาถูกพาตัวไปแต่มีเพียงไม่กี่คนที่สนใจโศกนาฏกรรมทำให้ทุกคนรู้สึกชางานแต่งงานที่วางแผนไว้เพื่อเป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นหนึ่งเดียวและความรักกลายเป็นการสูญเสียและ ความเสียหายที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เมื่อเรือกลับถึงไมอามี่ในเช้าตรู่ของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมแพทย์ขึ้นเรือทันทีปฏิบัติต่อเรือราวกับเป็นที่เกิดเหตุอาชญากรรมแขกถูกพาออกเป็นกลุ่มเพื่อให้ปากคำการล่องเรือที่วางแผนไว้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองงานแต่งงานอันรื่นเริงจบลงท่ามกลางแสงไฟกระพริบของยานพาหนะตำรวจที่รออยู่ที่ท่าเรือแดเนียลถูกสอบถามแยกต่างหากยังคงตื่นตระหนกและพูดด้วยความยากลำบากเพื่อนของอีลายังให้รายละเอียดคำอธิบายถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นตลอดการเดินทางและพฤติกรรมที่ ก้าวร้าวมากขึ้นของไมเคิล คำให้การของพยานระบุอย่างสม่ำเสมอว่าไมเคิลลงมือด้วยความโกรธโดยไม่มีสัญญาณของการป้องกันตัวคำให้การของพวกเขาวาดภาพที่ชัดเจนถึงการวางแผนล่วงหน้าเนื่องจากเขาได้หยิบมีดจากครัวของเรือก่อนการโจมตีไมเคิลถูกนำตัวเข้าสู่การควบคุมของตำรวจโดยตรงพ่อของเขาจ้างทีมทนายความทันทีหวังจะจัดการกับความเสียหายแม้จะมีความพยายามของพวกเขาหลักฐานต่อต้านไมเคิลมีน้ำหนักมากการบันทึกวิดีโอจากกล้องรักษาความปลอดภัยบนเรือรวมกับคำให้การของพยานหลายคนทำให้แทบไม่มีช่องว่างสำหรับข้อสงสัยอัยการโต้แย้งว่าการกระทำของไมเคิลถูก ขับเคลื่อนด้วยอคติและความเป็นปรปักษ์ส่วนตัวไม่ใช่แค่แรงกระตุ้นชั่วขณะ การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นหลายเดือนต่อมาในไมอามีห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยตัวแทนสื่อสมาชิกชุมชน และนักเคลื่อนไหวกรณีของอีลาดึงดูดความสนใจทั่วประเทศทั้งจากลักษณะที่น่าสลดของการเสียชีวิตของเธอ และเพราะมันเน้นย้ำถึงประเด็นการเลือกปฏิบัติที่บุคคลข้ามเพศต้องเผชิญในระหว่างการพิจารณาคดีแดเนียลให้การเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การโจมตีน้ำเสียงของเขามั่นคง แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ขณะที่เขาอธิบายถึงความเป็นปรปักษ์ของน้องชายการโต้เถียงที่เกิดขึ้นในงานแต่งงาน และช่วงเวลาสุดท้ายของการโจมตีเพื่อนของอีลายังให้การ ย้ำว่าเธอรักษาความสงบ และให้เกียรติแม้เผชิญหน้ากับความเป็นปรปักษ์ ฝ่ายจำเลยของไมเคิลโต้แย้งว่าแอลกอฮอล์มีอิทธิพลต่อการกระทำของเขา และสถานการณ์ทวีความรุนแรงเร็วเกินกว่า ที่เขาจะควบคุมตัวเอง ได้พวกเขาพยายามนำเสนอคดีว่าเป็นการสูญเสียการควบคุมชั่วขณะมากกว่าความตั้งใจ โดยเจตนาอย่างไรก็ตามอัยการตอบโต้อย่างมีประสิทธิภาพแสดงให้เห็นว่าไมเคิลตัดสินใจเลือกอย่างเฉพาะเจาะจงที่นำไปสู่ การกระทำรุนแรงการหยิบอาวุธการเผชิญหน้ากับคู่บ่าวสาวโดยตรง และการเพิกเฉยต่อคำเตือนซ้ำๆจากทั้งครอบครัว และลูกเรือแสดงถึงความตั้งใจมากกว่าอุบัติเหตุพยานหลังจากพยานอธิบายว่าไมเคิลพูด อาชญากรรมแต่ยังรวมถึงผลกระทบที่มีต่อครอบครัวของเหยื่อ และชุมชนในวงกว้างสำหรับแดเนียลการพิจารณาคดีเป็นกระบวนการที่ทั้งเจ็บปวด และจำเป็นเขาเข้าร่วมทุกการพิจารณามักจะมาพร้อมกับเพื่อนของอีลาการจากไปของอีลาถูกสัมผัสอย่างลึกซึ้งแต่ความทรงจำของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ตลอดการพิจารณาคดีนักเคลื่อนไหว และผู้นำชุมชนใช้การพิจารณาคดีเพื่อพูดถึงความสำคัญของการปกป้องสิทธิและศักดิ์ศรีของบุคคลข้ามเพศ เพื่อให้เรื่องราวของอีลาจะไม่ถูกลืม ความสัมพันธ์ของแดเนียลกับครอบครัวเปลี่ยนไปอย่างถาวรแม่ของเขาแสดงความเสียใจ และขอโทษเป็นการส่วนตัวที่ไม่สนับสนุนการแต่งงานอย่างเปิดเผยมากกว่านี้ พ่อของเขาอย่างไรก็ตามยังคงห่างเหินมุ่งเน้นไปที่ชื่อเสียงของครอบครัวมากกว่าการคืนดีความแตกแยกในครอบครัวยิ่งลึกซึ้งทำให้แดเนียลต้องพึ่งพาเพื่อนของอีลาเพื่อการสนับสนุนทางอารมณ์มากขึ้นคดีปิดลง ด้วยคำแถลงสุดท้ายจากผู้พิพากษาซึ่งเน้นว่าอคติและความรุนแรงไม่มีที่ในสังคมคำตัดสินถูกมองว่าเป็นคำแถลงที่หนักแน่นต่อต้านความไม่อดทนให้ความยุติธรรมในระดับหนึ่งแก่ อีลาอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ใกล้ชิดกับเธอความสูญเสียไม่สามารถแก้ไขได้ หลายเดือนต่อมาแดเนียลไปเยี่ยมสถานที่ริมชายฝั่งไมอามี่ที่เรือออกเดินทางในวันแต่งงานของพวกเขายืนอยู่ริมน้ำเขาครุ่นคิดถึงชีวิตที่พวกเขาหวังจะสร้างด้วยกันแม้ว่าศาลจะมอบความยุติธรรมความว่างเปล่าที่อีลาทิ้งไว้ยังคงอยู่การปิดคดีเป็นจุดสิ้นสุดของกระบวนการทางกฎหมายแต่ไม่ใช่จุดจบของความโศกเศร้าคำตัดสินของศาลให้ความรับผิดชอบแต่ยังเน้นย้ำถึงโศกนาฏกรรมของชีวิตที่ถูกตัดขาดด้วยความโกรธและอคติสำหรับทุกคนที่อยู่บนเรือความทรงจำของคืนนั้นจะอยู่กับพวกเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าการเฉลิมฉลองสามารถกลายเป็นความ สูญเสียได้รวดเร็วเพียงใด ผลกระทบจากการจากไปของอีลาและการตัดสินลงโทษไมเคิลทิ้งรอยแผลลึกและยาวนานให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องสำหรับแดเนียลการสูญเสียภรรยาในคืนแต่งงานเป็นบาดแผลที่เวลาไม่อาจเยียวยาได้ง่ายๆสิ่งที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่แบ่งปันกันกลายเป็นความทรงจำที่ถูกทำเครื่องหมายด้วยโศกนาฏกรรมเพื่อนๆอธิบายว่าเขาเงียบลงและเก็บตัวมากขึ้นหลังการพิจารณาคดีแม้ว่าเขาจะทำงานต่อไปเขาก็แบกรับน้ำหนักของความโศกเศร้าไปทุกหนแห่งเพื่อนของอีลาซึ่งเป็นครอบครัวที่เธอเลือกมานานหลายปีมีบทบาทสำคัญในการรักษาความทรงจำของเธอให้คงอยู่ นาพวกเขาจัดการรวมตัวเล็กๆเพื่อรำลึกถึงชีวิตของเธอแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับความยืดหยุ่นความคิดสร้างสรรค์ และอารมณ์ขันของเธอสำหรับพวกเขาอีลาคือตัวแทนของความกล้าหาญความกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยแม้ว่าการยอมรับจะไม่ได้รับประกันการจากไปของเธอกลายเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดถึงความเปราะบางของความกล้านั้นเมื่อเผชิญหน้ากับความไม่อดทน ชุมชนในวงกว้างก็รู้สึกถึงผลกระทบเรื่องราวของอีลาดึงดูดความสนใจทั่วประเทศกระตุ้นการสนทนาเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อบุคคลข้ามเพศในสังคมสำนักข่าวครอบคลุมการพิจารณาคดีอย่างกว้างขวางและกลุ่มนักเคลื่อนไหวชี้ไปที่กรณีของเธอว่าเป็นหลักฐานของความจำเป็นเร่งด่วนในการปกป้องและสร้างความตระหนักรู้ที่มากขึ้นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียขยายการสนทนาด้วยผู้คนนับพันที่แสดงความเห็นใจ และเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับครอบครัวของแดเนียลเหตุการณ์นี้สร้างความแตกแยกที่ไม่อาจซ่อมแซมได้ง่ายๆพ่อของเขายังคงมุ่งเน้นไปที่ชื่อ เสียงของครอบครัวทำให้ตัวเองห่างจากทั้งคดีและแดเนียลแม่ของเขาอย่างไรก็ตามแสดงความเสียใจที่ไม่ได้ยืนเคียงข้างแดเนียลและอีลาอย่างเปิดเผยตั้งแต่แรกเธอพยายามเชื่อมต่อกับลูกชายของเธอแต่ความสัมพันธ์ยังคงตึงเครียดความมั่งคั่งและสถานะของครอบครัวไม่สามารถปกป้องพวกเขาจากการตรวจสอบของสาธารณะหรือคำถามทางศีลธรรมที่เกิดจากการกระทำของไมเคิล ในชุมชนกฎหมายคดีนี้ถูกมองว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญคำแถลงที่หนักแน่นของผู้พิพากษาต่อต้านอคติในห้องพิจารณาคดีถูกอ้างถึงอย่างกว้างขวางเสริมข้อความว่าการกระทำรุนแรงที่เกิดจากความไม่อดทนจะไม่ได้รับการยกเว้นหรือลดทอนสำหรับหลายคนมันแสดงถึงความก้าวหน้าแม้ว่าจะมาด้วยต้นทุนที่สูงมาก ผลกระทบขยายออกไปนอกเหนือจากห้องพิจารณาคดีสู่สื่อในหมู่แขกที่อยู่บนเรือความทรงจำของคืนนั้นยังคงหนักหน่วงบางคนต่อสู้กับความรู้สึกผิดสงสัยว่าพวกเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมหรือไม่คนอื่นๆอธิบายว่ารู้สึก ถูกหลอกหลอนจากการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของเหตุการณ์ที่รื่นเริงไปสู่ฉากแห่งความโกลาหล และความรุนแรงมีการนำที่ปรึกษามาเพื่อช่วยแขกที่อายุน้อยกว่าบางคนประมวลผลบาดแผล ในเวลาชื่อของอีลากลายเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามด้านการสนับสนุนที่กว้างขวางมีการจัดตั้งกองทุนการศึกษาในชื่อของเธอเพื่อสนับสนุนเยาวชนในชุมชนข้ามเพศที่กำลังศึกษาด้านศิลปะและการออกแบบซึ่งเป็นความหลงใหลของเธอทุกปีมีการจัดงานเพื่อสร้างความตระหนักรู้เพื่อให้เรื่องราวของเธอยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นสำหรับแดเนียลกระบวนการเยียวยายังคงช้าเขามักหลีกเลี่ยงความสนใจจากสาธารณะชอบไว้อาลัยเป็นการส่วนตัวอย่างไรก็ตามเขายังพูดในงานที่อุทิศให้กับความทรงจำของอีลาเป็นครั้งคราวเน้นย้ำถึงความสำคัญของคอว หามารักความเคารพและการยอมรับคำพูดของเขาแม้จะน้อยแต่มีน้ำหนักเพราะมาจากสถานที่แห่งความสูญเสียส่วนตัว การสะท้อนสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องราวของอีลาคือความโศกเศร้า และความมุ่งมั่นความโศกเศร้า เพราะชีวิตที่เต็มไปด้วยศักยภาพถูกยุติโดยการกระทำรุนแรงที่สามารถป้องกันได้ความมุ่งมั่น เพราะเรื่องราวของเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นในปีต่อมาอีลาถูกจดจำไม่เพียงจากโศกนาฏกรรมของการจากไปของเธอ แต่ยังจากความเข้มแข็งที่ เธอใช้ชีวิตงานแต่งงานที่ควรจะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวจบลงด้วยการแยกจากแต่บทเรียนที่มันทิ้งไว้ขยายออกไปเกินกว่าเรือมันเน้นย้ำถึงอันตรายของอคติความจำเป็นของการสนทนาที่เปิดเผย และความรับผิดชอบของครอบครัว และชุมชนในการเลือกความเข้าใจเหนือความเป็นปรปักษ์สำหรับผู้ที่รู้จักอีลาเป็นการส่วนตัว และผู้ที่ได้รู้จักเรื่องราวของเธอในภายหลังโศกนาฏกรรมนี้เน้นย้ำถึงความจริง ที่ไม่อาจมองข้ามการยอมรับไม่เพียงเป็นเรื่องของความรัก แต่ยังเป็นเรื่องของความยุติธรรม ดนตรี ของฝ่ายจำเลยอ่อนแอลงภาพจากกล้องรักษาความปลอดภัย ที่แสดงให้เห็นเขาเดินวนไปมาก่อนการโจมตีถูกนำเสนอในศาลสนับสนุนข้อโต้แย้งเรื่องการวางแผนล่วงหน้า คณะลูกขุนพิจารณาน้อยกว่าสองวันก่อนจะตัดสินไมเคิลถูกตัดสินว่า มีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาในระดับที่สองและทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงผู้พิพากษาตัดสินให้เขารับโทษจำคุกยาวนานโดยอ้างถึงไม่เพียงความรุนแรงของอย่างโกรธเกรี้ยวเกี่ยวกับการแต่งงานแม้กระทั่งก่อนขึ้นเรือ ซึ่งยิ่งทำให้ข้ออ้าง